สวัสดีค่ะ อร่อยง่ายๆสไตล์เล็กๆค่ะ วันนี้เรามาทำเส้นใหญ่ผัดขี้เมากันค่ะ ส่วนประกอบนะคะ เส้นใหญ่ประมาณสัก1.5 ขีด กุ้งกับหมู วันนี้เราจะใส่เป็นกุ้งกับหมูนะคะ ประมาณกะเอาค่ะ ก็กุ้งก็ 5-6 ตัวนะคะ หมูก็สักท่อนหนึ่งก็หั่นออกมาได้ประมาณ 6-7 ชิ้นค่ะ ตัวข้าวโพดอ่อนนะคะ ประมาณสัก 3-4 ฝัก หั่นแฉลบตรงนี้ค่ะ ถั่วฝักยาวนะคะ ประมาณสัก1 ฝักอะค่ะ หั่นออกมาแฉลบเช่นกัน พริกขี้หนูกับกระเทียมสับ ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะถึง2ช้อนโต๊ะผสมกันนะคะ แล้วก็พริกขี้หนูแฉลบให้ยาวๆจะได้สวยงาม ใบมะกรูดประมาณสัก 4-5 ใบ ใบกะเพราค่ะ พริกไทยขาวนะคะ เม็ดบุบพอแตกเล็กน้อยสักครึ่งช้อนชา แล้วถ้าใครชอบพริกไทยอ่อนหรือพริกไทยสดเป็นเม็ดๆนะคะ ใส่ก็ได้ค่ะ อันนี้วันนี้เราก็จะไม่ได้ใส่นะคะ ใครชอบก็ใส่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันค่ะ น้ำมันนะคะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ กระเทียมที่เราสับไว้ลงเลยค่ะ แล้วให้ใส่กุ้งกับ หมูเลยค่ะ พอหมูกับตัวกุ้งเริ่มเซ็ตตัวสุกแล้วนะคะ ให้ลงข้าวโพดอ่อนค่ะ ตามด้วยถั่วฝักยาวค่ะ ตามด้วย พริกไทยนะคะ แล้วก็พริกหั่นท่อนของเรา ตอนนี้เราจะปรุงเครื่องค่ะ ระหว่างปรุงเครื่องให้เบาไฟเล็กน้อยนะคะ ใส่น้ำมันหอยค่ะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะ น้ำปลานะคะเศษ1/3ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสเศษ1/3ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วเราก็เพิ่มไฟได้นะคะ ตอนนี้เราจะใส่เส้นค่ะ เราต้องการให้ผัดขี้เมาของเรามีสีสันเล็กน้อย เราก็จะใส่ซีอิ๊วดำลงไปสัก1ช้อนชานะคะ ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ กะเพราค่ะ พอกะเพราเริ่มสลบตัวนะคะ เราก็ขึ้นเสิร์ฟได้เลยค่ะ ผัดขี้เมาของเราก็พร้อมเสิร์ฟนะคะ เพื่อนๆทดลองทำดูค่ะ ก็เป็นเมนูที่ง่ายๆนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ ฝากกดติดตามให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ